บัดนี้วันที่18มีนาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่75ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวราวิสวุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสดสรรพยาพระสุทธพระมนษ์ต่างๆหมายเป็นพู้บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อื่อมด้วยเทอ บวชสดที่หนึมม่งชุนมุนเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตราซัชันตุเทวตาสัทธรรมวุิราชาัสาสุนันตุสักขโมขะทางสักเคการเมเสารูเพที่สิขาลัะเตสันตาลิเขวิมาเนทีเปรลัตเถชการเมตาลุวะนาคขาหาเนกิหาวันถึงหีเขเทภูม,มาจยันตุเทวาชาัทา,าราวิสเมยขากันทัพนาคาติดสันตาสันติเกยังมุนีวรารวัจนนางสาธโมเมสุนันตุธรรมสวรรการโวยามัทันตาธรรมสาวรนาการรวยามัทันตาธรรมสวรนาการโวยยามัทันตา องส่วนที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะองส่วนที่สามบทกลับรัตนตรัยอรนหังสามมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระวตาธรรมโมธรรมังน้ำมสรามิสุปฏิปันโนพระกวัตโตสาวกสังโฆสังฆังนัำมาริ บทสวดที <S <S <ets on> ส่สี่น้มังกรสิทธิคาถานโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าไตรสารนคมนะปาถาพุทธังสรนังคจสามิธรรมังสรนังคจสามิสังฆังสรนังคจสามิทุติยมปีพุทธังสรนังคจสามีทุติยมปีธรรมังสรนังคจสามิทุติยมปีสังฆังสรนังคจสามิตติยมปีพุทธังสรนังคจสามิตุติยมปีธรรมังสรนังคจสามิตุติยมปีสังฆังสรนังคจสามิบทสวดที่หกสัจพยา มเมสานังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมหงตุสัพพชานัตติเมสานังอัญยังธามโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมหงตุสัพพชานัตติเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมหงตุสัพพชา อุโบสที่7มหาสมัยสูตรเอวามเมศตังเอกังสมัยังพระกวาสเกสุวิหารติกปิแล้วก็ถือสมิงหาวันเนมหัตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสเพหรือวะอรหันเตหิทัศสิจโรกธาตุุหิเทวตาเยปุยนาสันติปติตาหติพะวังตังทัศนายะภิปุสังคันจะ อัตโขจะตุนนางสุภาวาสกาวิกานางเทวนางเอตัพโขสีอยังโขพุะวาสเกสุปิหันติกะปิล้ววัตถุสเนีงมหาวเนมหาตาพิภูสังเทนะสาธิงปัญจมเตหิอีทิภูสติอิสัพเพเทวะอรหันเติทินัสสิสโลกทาตุยุเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพะวันตัง พัฒนายะพิขุสัำคันจะยันยูนะมยัมปิเลยนะเพระเวาเตนุปปัสสังฆเมยามะอุปัสสังฆมิตตวาเพ็คพักวัตโตสันติเกอปฏิจักปะขาภาเสยามติอนนคาโตตาเทวตาสยสาปินามะพัลลาาปุริโสสามัญชิตังวาพาหังภาษาเรยาภาษาดิตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุภาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตตาพักวัโตปุระโตปตุระหังสุอัตถูตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังตาโขเอกา เทวตาพระวัโตสันติเกลีมังตังสะกะพาสีมหาสมโยเพวานัสนิงเทวกายาสมาคตาอาคัตตมหาอีมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอัปริยาอัปปราชิตสังคันติอัตโกอปราเทวตาพรวโตสันติเกลีมังตังสะกะาสีตัตระมิโคโสภาทังสุจิตังอัตโนอุสุกะมะกังสุสาราธิวะเนตานิคาเหตวาอินทริยาละคันติทนทิตาติ อาตโคะว่าปลาเทวตาพระโตัวสันติเกอิมังสังฆภารศิเฉตวาทีรังเฉตวาบริทังทักทีรังโอจะมะเมชาเตจารันติสทวิมัลาจักภูมิตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโคะปลาเทวตาพระโตัวสันติเกอิมังสังฆภารศิเยเกศิภุตังสนาคตาเสนาเตขาิสันติอภัยามอะปายภูมิงปหายะมณิสังเทหังเทวกายยางปรุตปริปุเรศันติติอาตโคะพระปรวาพิภัวมันเตศิเยปุยนักพิขเวทัสสุ โลกะทาตุสุเทวตาสานิปติตาหงติตถาคตังพัฒนายะกภิสขุสังคัญจะเยียกิเตภิกเวหสุนทาติตะมัทนาอรหัตโตสมาสุทาเตสตัปปิปัคขวันตานังเอตับระมายเยว,วะเทวตาสานิปติตายสุเสยะถาติไมหังเอตาระหิ เยเป็เตทิพกเวพระพิสันติอนาคตะมัทานางอันโตสมาสมุทาเตสติปัะวันตานางเอตัปปะรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระพิสันติเสยยะาปิมาหังเอตตะมิอาจิกิสามิพิภเวเทวกายานางนามามิกิตายิสามิพิภเวเทวกายานางนามามิเทสิสามิพิภเวเทวกายานางนามิจังสินาถาสาวุกังมนะสิการุาภาสิสามิติเอวังพันติโขเตทิภูพระคโตปจัตโสสุพระควาเอตตะทโรจะ ิโลกะมนุกษะสามีกถาภูมาตตาสิตาเยสิตาทขิธิขัพรังปะหิตตาสมาหิตาปุจโศศิหาวัสสุวิลาโสมหังสารพิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปนาสัญญามะนาวิลาพิโยปัญจะปัญจัสเตยตวาวะัณเนรกะปิละวัฏเวตะโตมันติวิสัสาสาวะเกศสาสชนีลเตเทวกายาพิกันตาเตวิขานาถพิครโวเตจะอัตตปมะกะดุงสุตวารุทธัสสะศาสนาเตสามประตูระหุยานังอังมุสานาทัศนัง อาเปเกสตามัตถุงสหัสสังอาทะสตริงสตังเอเกสหัสสานางสังอมุสาน ณมัทสุงอเปเกนันตมัทสุงทิสาสภาปิตาหงกันจัดสภังคินยานยว่าวาคิตามานาจกุมาตโตมันตยิสทาสาราเกศสาเสนระเตเตวการยาพิกันตาเตวิชานาตพิคโวเจวหังกิตายิสเมฆิราหิอนุปุกัสโสตาสขาสาวะยาผาภูมากรติรวัฏถวาอิทิมันโตสุติมันโตอนางโตยัสสชินโนมัทมนาพิกรมุพิถุนังสันติมนังฉาสหัสสาเหมวัตตายะขานันตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตอนางโตยัสสชินโนมัทมนาพิกรมุพิถุนังสันติมนัง สาตาทิลาติสหัสสายยักษานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันโนมโตยัสสิโนมุธามนาพิกามุงพิภูลังสานิติมณังอิเซเตโสระสหัสสายยักษานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันโนมโตยัสสิโนมุธามนาพิกามุงพิภูลังสานิติมณังเวสามิตาปัญจสตายักษานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันโนมโตยัสสิโนมุธามนาพิกามุงพิภูลังสานิติมณังกุมงพิโรราชาพิโกเวปุลัสสะนิเวสนาง จินโยนางสัตตหัสสังยานางกยุปาสติคุมิโรราชพระอโกสรงค้าสันติจมนังปุริมันจัติสังราชารตัลรัโภปัสสติอันทัพนาอธิปติมหาราชราชสัจิโสปุตตาปิตาสาพระโวยทนานามมหาพลาอิทธิมันโตสติมันโตน้มโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุมพิภุนางสันติจมนังท้ากินันจัติสังราชาวิรุณโหรตปัสสติภูมิมานังอธิปติมหาราชราชสัจิโสปุตตาปิตาสาพระโวยทนานามมหาพลาอิทธิมันโตสติมันโตน้มโตยัสสิโนโมทัมนาพิกุนาง ปัจจิมันตะทีสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายจ้สัจิโสปุตตปิตัสสะพระโวนท้ามามหาหลาภิิมันโตชุติมันโตน้อมโตเจสิโนโมทามนาพิกามุงพิ่กุณางไสมิติงมะนางอุตระนจะทิสังราชาปูเวโรตับภาษาสติยักษขาพนาคังอธิปติมหาราชายจ้สัจิโสปุตตปิตัสสะพระโวนท้ามามหาหลาภิิมันโตชุติมันโตน้อมโตเจสิโนโมทามนาพิกามุงพิ่กุณางไสมิติงมะนางปุริมาทิสังทัตตะรัโถจะ ถ้คีเนนะวิบูหะโกปชิเมนะวิบูปะโกเบเรโอุตรังทิสังจัตตารุปะจัตตารุเตมหาราชาสะมันตาจุโรทิสาทถ้าสารมานาอตังสุกับบันเณกปิรัวัตเวเตสังมายาวิโมทนะสาอาคูวันจานิกาสถทธามายาเตนตุเบเตมทุวิภูจัตุภูโตสหะจันทโนกามาเสโสจะพินุกันทูมิพันทูจัปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตติจิตตเสดสุจะคันทัโณนโรนาชาฉันสะโทอาคูบัญจตสิโขเจวะตินทอดูสุริยวัชชา สหราชุพิโมทัมนาพิกมุปุนังสันติงวนาอะอะสาคูนาภาษานาคาเวสาลาศาสตราศาสตราการภาลัสตระลาอากูปยาคาสหายติพิยามุนาทตรัตถาจะอากูนาคาสัสซิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคาสันติงวนางเยนาคาราเชสาสาหารันติพิพาทิชาปคิพิสศไดกับคูเวหายะสาเตวะนาโมชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอะภะยันตธานาคาราชา นาคราชาณมาสิสุปันธโตเขมามะก,กาสิพุฑโธสานาติวาจาิปวาวะหะยานตาลคาสุป,ปนาสนละมะกลงสุข,ขุธาชิตาวาชิราหัตเถนะสังขงังเจวิลาสิตาพัตโลวาสาวัสเสสีกิติมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอัศราทานาเวคาสาเวปะจิตติสุจิตจะมหาราโทนโมจีสหสะสตัญจปะปาริปุตานังจเพเพโลเจนามก,กาสันาจิวาพาลิงเสนังรา,าหุพัทธุปา,าขะโมงสามัมโยธานิพัตันเตภูตุนังสรรพิงว่นัง อาโปจะเทวาปฏิจะเตโชวายโยตถาคมูมรุนาวารุนาเทวาสมโนจะยักษ์สาสหเมตตาการุตากายุตาอากูเทวาอิสัสินโนทัตเตเตากายาสเพนนัตตวานิโนอิทีมันโตชุติมันโตวันน้องโตแะสัชินโนมัทนาพิ่กมุงพี่ถึงนงสต็จิงวนาเวนทีจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจะจันทสุปนิสาเทวาจันทมาครูปรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาครูปรักขิตานักขัดตานิบุรักิตวาอากูมัทวาลาผกา ว่าศรีนางวัศุโกเศโสสกุลปาคะคุรินตะโทท่าเศเตสสะจายาสพินานตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตนัมโตยะศศิโนโมทามนาพิกามุงพิกุลังสมิติงว่นังอัตะคูสังคูเทวาชลักทะมักขิสิขาริวะอริทักาจะโรชาจะองมาปุพานิพาสิโนวัตถุนาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวันีสิโนทัาเศเตสสะจายาสพินานตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตนัมโตยะศศิโนโมทามนาพิกามุงพิกุลังสมิติงว่นัง ตมานามหาสมานามุสาวิมุสุตมาคิตตาปรตูสิกาอาคูอาคูปโนปรตูสิกาอาคาคูคัลลิโรเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารัามหาปารัาอาคูเทวาลิสัสิโนทัศเตเตทรากายาสเพนนาต่วันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยิสัสสีโนโหทัปนาพิการมุขีหูนางสันติมนังภูการปรมหาภูราอาคูเวทัศนสาตถาโอทัตโอธาตะไคหาปะโมขาคูเทวาพิจักนาสตามาตาหารักชาลิสกาจายสสัสิโนทันยังอาคาสุโนโยทิสาอภิวัสติ เสตเตอรทัสฐ์กายาสัพเพนานะแต่ว่านิโนอิที่มันโตชุติมันโตน้องโตยัสสิโนโมทัมนาพิฆามุงพี่ผูนาสันมิติมะนังเขมิตาเขมิยาวสิตูสิตายามากตตกาจายัสสิโนสัรพิตการามาเสดฐานเศรษฐามาจายาสวาหิมมาลนติโนอาคูอาสกูก็ไดิมิตาเสตเตอทัสฐ์กายาสัพเพนานะแต่ว่านิโนอิที่มันโตชุติมันโตน้องโตยัสสิโนโมทัมนาพิฆามุงพี่ผูนาสันมิติมะนังสัตเตเตเทวานิการสเพนานัตต่ว่านิโนนัมันวม่เย็นนะอังาศชุ่มเย็นจ สาธิสาสหาปะปุถะชาติมักขีรงังโอภัตินนะมนาสาวางังท่าเคมุค้าตางังนาคางังจักรังวะอสิตาติตงังสุขามาปรามาตโตจัปุตตาอิทิมตโตสหะสันนังกุมารโอติโสจัตโสปัสสนิตินวนังสัจความมรรคานางมหาคราม,มาพิตริติปปปโนสุนติมโตภิสมากายโยส,สัจสโสทาัาเศรษอิสราอาคูปเจกะสวัตดิโนเตสัญจะมัส,ส,มาสาตโตอาคาหาวิตโตปะวิวา,าวิโตเตจ่สัพเพภิกันเตสินเทเทเวสุขามะเกวะนาเสนาภิการิปัสสะกันหาสันพิยังเอสาคันหาสัปันตตะราคีนะปัตตามันตา ปาลิวารีธามาโวมินจิักโกจินังอิติตาธามาเซโนโกันหะเสนาอเปสยิปนินาตา,ะา,าละมาหัตจะศรังกตวาาะวานะเพระวัยงยะหาภูุสโกเมโภธนาันโตสริสุโกปทาโส ổ, ปจุฑาวติสังคุโตอายัสอาสยังวเสตตันจัสัพพังปิญญายะวัคตะวานะจุก,กุาาากมาตะโตมันติยิสสถาสาวเกศาสนินโรเตมารัเสนาพิคันตาเตชานาภิพัโร เตจะอาตัาประวังคุณูตวามพุทธะศาสนางวีตระลาเทวีปากามงเนสังลมันติอินเชจงสพวิชิตตัสังฆามาพยาติตายาสัสจิโนมุขติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสิตาติ บทสวดที่8ทำมาจากกัปปวัตนสูตรเอวามเมสุตังเอกังสามยังพ,าพาระควาภาลานสิยังอิสิบิหารติอิสิตปตเนยมิพะทะเยสัตระโขพระควาปัจจวัคคิเยพิขุวมันเตสิเทวเมพิขเวอันตาปะภาชิเตนะนณเสริตะภาโยจายังก,กาเมาสุการมัสขันธิกานิโยโคหิโนภโ,โมโอตุชนิโกนาริโยนะทะสานิโตยโยจายังอัตติกิระมาฐานิโยโคทุโคนาริโยอันทะสานิโตเอเตเต,ตพิขเวอุปวภวเตอนุตตะคัมมะมาชิมาปฏิตะ ปทาตถาคาเตนะอภิสามพูทธาจักปุกกรณียะนักรณีกรณียูปัตสมายะพิญญายะสังโฆายะนิพพานัญญาสังวรติคัตมาจัสาพิโกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสามพูทธาจักปุกกรณียะนักกรณียูปัตสมายะพิญญายะสังโฆายะนิพพานัญญาสังวรติอายามีวะอริยวังนพิโกมะโคเสยาติทางสมาธิติสมาสังโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาชิโรสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอายังโข พี่ขเวเมสิมาปฏิปทาตตาคเตนะภิสัรทุกขาจะปกรัเียนะเผณีปมีกษมายาปิญญาญาสัพพญญาิกานาสัพพตติอีทางโคนพ่วเวทุกขาอริยสัจังชาติปิตท er ุกขาทราปิท exactly ุกขางมลัชสัมปิทุกขง โสกะปาริเทวะทุกขะโทมานัสุปะสุปายาสาปิตรุกขาอภิเยหิสังโยโคทุกโผลเบยหิตวิโยโคทุกโขยังปิดสังนานาปฏิตัมปิทุกขังสัพคิเตนะปัญจุปันทาณันธาทุกขาอิทังโขลปนัพิกเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยันยังตัณหาโปโนภวิธานนัทิราคะสักคตาตัตราชตราพินัณทิฏฐิเสยญาติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขลปนัพิกเวทุกขอนิโรธวาริยสัจจังโยตัตสาเยวะตัณหายะอาศิสะ วิราคะนิโรโธาโคปฏินิสสโคมุติอนาระโยอีทังโขลปนะพิโคเวทุกขานิโรธาภามิมีปฏิทาอริยะสัจจังอริยะเมวะอริโยธทั้งทิ่โผมะโคเสยยะธิธาสมาธิทีสมาสังคโปสมามาจาสมากัมมตสมาสิโรสมาวายมงสมาสติสมาสมาธิอีทังทุกขังอริยะสัจจันติเมพิโคเวปุเพอนุสุเตสุธรเมสุจักขุลงุทธาฏิยานังทัพที่ปัญญาทัพที่พิชาทัพที่โลโกทัพที่ตังโขลปนิทังทุกขังอริยะสัจจังปริเยยันติเมพิโคเวป ทำผู้ังโขปณิธานทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมธิกเมยุเอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปิยานังทัพติัญยาทัพติวิชาทัพิโลโกทัพปติอิทังทุกขัสมุทโยอริยสัจจันติเมธิกเมยุปเทนันุสุตเตสุธรเมสุจักขุงอุทัปติยานังทัพติัญญาทัพติวิชาทัพติโลโกทัพปัติตังโขปณิธานทู้ขัดสมุทโยอริยสัจจังปัญหาตับตันติเมคุยปุ อริยสัจจางตีนันติเมธิโาเยปุเพอนันติสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทภปะิยานังอุทัาพิปัญญาอุทัาพิวิชาอุทภาพิโลโกอุทภาพิตอิตังทุกขันนิโรโทอริยสัจจังติเมธิโะเยปุเพยอนันติสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทภาพะทิยานังทภพิปัญญาอุทัาพิวิชาวอุทภพิโลโกอุทัาพิตังโขป็ังทุขันิโลโทอริยสัจจังสัิกาตัปันติเมธิภะเวปุเพยอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุลงอุทญาพะทิยานออุทภาพิตัิญาอุ อุทัปปิยานังทัพที่ปัญญาอทัพที่วิชาทัพโลโกัพปติอีกทางทุกขันิโรธทามิมีปฏิปทาอริยสัจจันติเมตรเอปุเพนุสเตสุทธเมสุจักขงอุทัปปฏิยานังทัพปัญญาอุทัพที่วิชาอุทัพที่โลโกธทัพปติตังโผล่ปทิธางทุกขันิโรธาาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจังพาไปตัดพันติเมตรเอปุเพนุสเตสุทธเมสุจักขงอุทัปปิยานังทัพที่ปัญญาอุทัพที่วิชาอุทัพที่โลโก้ทัพปฏ ท้าิสันติเมธิปเยเพนนสุตเตสุภเมุจักขงทัพิยองทัพิปัญญาทัพิวิชาทัพิโลโก้ทัิยาวกกีวันจะเมธิโเเมสุจุสุอริยสัจเจสุเอติปฏิวัตังทางมััาษะกรังเาพิตังานัทสนังนสุวิสุทังโหสีเนวตาวะหังทิโคเบเสัตะวะเกย์วะเกสังขาะเกย์สัมมามเกเสัตสันักรามะนิยาปัญาสัติวะมุสัยยะมิตราสามาสามุทส สัตเทวกสมาโลเกสมารเกสพมเเกศาสนาคามานียาประชายาสัตเทวมิสายยมีกลางสมาสมเทียสัมพุทโธปจญญาสิงยานันจารนาเมทัศนาอุทปปทิอกุปาเมวิมุติอนะมัญญามันติมาชาตินัติธานิอุณพโมติธรรมโวจะพระอัตตมนาปัญจวัคคียพิโผูัวโตภาสิตังพินันตุนมัสสินจานาเวยกานีพญามายสมโตคุณธยสสะ วีรชางวีตัมมะลังธรรมะจักรหลอุทคิยังกินสีสมุทายะธรรมัสันตันิโรธธรรมมติวัตเตจาพระพุธตาธรรมะจักเกุมาเทวาจะท้มิสาเวสุงเอตัมพรพตาภาลสียางสะัทเยอนุตรางธรรมะจักรกลางผวัติตังอปติวัติยางสัมเนลวาพมิวาเทวนวามาเรวิาพมวารเกณจิวาุกัสัมนจิมงเทวนางสัตวสุตตุมหาราชกาเทวาจะทงมิสาเวสุงสตุมหาราชกานางเทวา ตวติงสาเทวาสัทธมสาวสุตวติงสานางเทวนางสังสุตวายามาเทวาสัทธมสาวีุนตยานมนเทวานางสัวงสุตวาตสตาเทวาสัทธมสาวสสุนตตุสิตานางเทวานางสัทางสุตวานิมาติเทวาสัทธมุสาวสุนิมาตินางเทวานางสัทางสุตวมิตตะสวัีเทวาสมนสาวสนิมิตตะสวตินา เทวาสัพวังสุตวาพรามกกายิกาเทวาสัพพังมุสาวิสงุเอตามขพวตาพานิสิยังอิสิกเตนิคาทเยนุตรังสามารถจักลังหัวจิตังอปติวัติยังสมณีนวาธรรมีนราเทวีนรามาเรนราภาสามุนาวาเกนฑสิวาโลกาสินจิติภิภิหะเตนะคาเนนะเมเตนะมหุตเตนะยะวะพรามโลกาสัพโธอาพุทธคัจสีอัญจะทักษะสหัสสีโลกาทานตุสังกปิสังตากปิสังตะเวิยังปัติยจะโอลาโลโอปัสสุลกเบอ์ปัจุบโหสิอติกรรมีว่าเทวานัง เทวานุภาวโวานุานังานิสีัญญาสิวัตโพคันโยัญาสิวัตโกธันโยติอิอินังอนสมโตคุณัญญาสัญยาโันโยตเววะนามัหโหสิติบทสวที่กาพุทธานุสติอิติประสงคะวางหัสมาสมโทวิชาจารสังปโนสุขตโลกาวิธีนันตโลวิสัมาาระทีสัทถาเทวังสัต สัทธาเทวะมนุษยานางพุทโธพระวจิโอสถ์ที่สิธรรมานุสติสวากาโตโคลาตาธโมสาธิติโกอกาลิโกเอหิปัสโกปนิลิโกปจัตทังเวทิตภะโพวินุวิติโอสถที่สิบเอสังฆานุสติสุปฏิปันโนพุทโตสาวกสังโฆอุชุปิปันโนพุทโตสาวกสังโฆยายัปปิปันโนพุทโตสาวกสังโฆสามีสิปจัิปันโนพุทโตสาวกสังโฆเจ้าทีชีงจตาริภูวิศยุพานิอัถคุริสปุขลาเอสาพุทโตสาวกสังโฆอารมณียัูปัญชลีงอุณโยนิตังุพิาเยตังโลกัสสาติ อุโบสที่สิบสองสักกตวาสักกตวะอุสถทธังอุตมังวรางหิการเทวมณิสานางกุขเตชนาโสินานสันตุปตวาสัพเพทุุปจัมิตเตสกกตวาธรรมารตนาอสถานังุตมังวรังปาิาูาสมนังธรรมเตชนาโสินานสันตุปตะวาสัพเพวรคาุปจัมตเตสักกะตวาสังฆาัตนางปรสงาอุตมังวรังอาวุยังปังอุณยังสังฆเตชนาโสินานสันตุปตวาสัพเพโรคาอุปจันมินปุเมตุเตสวที่สิบักขาชิ้นบปัญชร เทยาสนากตตาพุทธาเชตวามารังสวานาสจจียเจสังัมเย็นศรีราสภาตันหังกราทิโยพุทธาทวีสตินายาการสเพกุิจามังตเกเเตนิศราิเสทิโตไมหังพุทโธตโมทิโรจนเจเนสังโฆทิโตไมหังกูเรสพะุณาโอัตเยนเมนุพุทโธทปุโตจะทักกินีปนันโยติภาขาสินนรงจะวัเกทักกินีสวนีไมหางอัสิลปเลา ปัสโผจะมหานามูาสุมามโสตะเกเกสโตปินาเสสุริโยปะพังกรณิสีนงสุรสัปนโนโสิโตมิปุงขโกุมารตะสโเถโรมเหตสีิวาโโสมหัวัตนิจังปฏิีุนาโรปุณโุมาโลเจิวนันทสีวลีเราปัญจเมชาตาัมเตตะกาเมมะเสาสีีมหาเราวิชิตาชินาสากาเอตาีมหาเราชิตันโตชิโนรสาสลันตาสีละเทเชนมังเทสิสันทิตาลัตนาศีระตอาสีทัตพีเเมตัสกกชัตงปะชตตอาสีวามอ ระสันพิตาชินานาดาวะรักษาพิพระราชพิตาสัตตปาบะลังลังกตาวะตตปิตาที่สัญชาติตาไฟและชาติปัจจควาเอเสสาวิทยายญาติวันกัจชินาเตศสาวาสโตเมสิกิเตนะสุภาสัพิทาปัญญาเฉลยชินาปัญญาฉัมาชัมหิวิหารังตังวิหิตาเดสภาปเริงบุมังสัพเนเตมหาภูริสาสภาอิเจวะมันโตสุพิโตสุรัคโหชินานุภาวินาชิตุขัตถวโรธมานุภาวินาชิตาอิสัมโขสังฆานุภาวินาชิตันจารายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารมิชินาปัญญาเติ ขจจุติสิบี่ทางหุงมหากาทาหุงสาสภานทมิตสารวินตังตีเนลังอุทิโกรสตรนัมารังพานาทิธางวิทินาชิตวามินโันเตชศุตเตชิมังคลานิมาลาติเลกมาพิยุชิตศัพระติงโคลาปนาลาวะกะมัคคะมัคทัตถะยักขางขันติสันตวิทินาชิตวามินินโถทันเตชศุตเตชิมังคลานินาลาที่ีพระชาลังอธิมาตพูตังพาวิทสกามาสินสนีวะสุทัมนังตังเมตังพิเสกวิธินาชิตวามิินโันเต หัตถะสิทาวินันตังขามันติโยชนะปะถังผู้มารวันตังอิทิวิสังกตัมมโนสิตกวามินโถตันเตชัสสาพุตเตชงมังคลานิกตวานักกัดมุนทั้ังอิวะคัคพียาจินใจและทุกขวัจนังชนะการมาเสสันเตนโสตทิทนาสิตกวามินโถตันเตชัสสาพุตเตชงมังคลานิสัดจังวิหารามติสัจจกะวามิเกตโงวานทาพิโรปิจมนังอัติอานพระภูตังปัญญาปทีสัมพิโตชิตกวามินโถตันเตชัสสาพุตเตชงมังคลานิ นันโทป <łbym Get S 1> นันทกุศังวิวิังผิดเพิงขุเตยเเขวะากุศเพนันเข้ามาไปยันโตอิปูปรเทศวิธินาชุตวามินโทตันเตยศิษาพุทจุเตชมัหมขรานีทุกห่าพิธิกุศเพนะสุาขันถังประมางวิสุทธิชตุติวิธีพะคาพิธานังยานัศเนวิทินาชุตวามินโทตันเตยศิษาพุกุเตยชมังคขานีเตาปิกุชยะพังคลาัตคาถาโยกจนมนุชนาทินิสัตตะเตยทันทีปิตาวันนัเหากุวิพิ เชยันโตโพธิยามูเลศักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหอิสชยัสสุขยมังคะเลอภรา์ชิตตปันลังเกสีเสวัปทวิโตขเิอภิเศเกสะพระพุทนาอัคคปโตกมุติติสุนาขตังสุมาคลังสุกบะพาตังสุจิตังสุปโนสมโหโทจับชุตังความมิจาริสุปัตตคินังกายที่กรรมนางวาจกรรมนางกัทธคินังวาจ เป็นทั้งพินามโนกรรมนาเป็นทั้เตเป็นทั้งพินาป็นทักงีินานิจตตะวานะมะพันตัดเถเปนทั้งพีเมพ่อวัตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทามิพราเวนะสนาโสติพุทเตเพ่อวัตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธมามิพราเวนะสนาโสติพุทเตเพ่อวัตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาละพะสังขารมิพาเวนะสนาโสตถีพุทเต บทสวดที่สิบหปฏิทานนะคะฐายาเทวตาสันติวิหารวารมนีทูเฟย์เลยบทที่เลาเรียนไดหินตาธรรม,มาทานีนะผู้วันตุกูชิตาโสถิมปรนเตยาวิหารมามันทะเลเยลาจัมมชานาวกาจัพพิโวสารานิกาธนาธารนปฏิอุปปาสกาคา,า,ามาจะเทษานิทัมาจะอิสราสัมปานักูตาสุปิตาพนจุเตชลาผู้ชายเยปิจันทสังขวารสังเสทชาตาทวโรปปาติกายินานุกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิภูภาษาโกนตุสังขยัง สาธุจิลังสนมโมสมัธราสปุขราสังโฆโหตุสัมโควะอัจฉายาจติตายาจังเพรลติสัพพโมสัพเพปิธัมมะจาริโนวุติงสัมปาปิเนยามะธทมเมอริยปเวทิเตประสนาโหตุสัพเพปิปาริโนพุทธสาสนีส pues mm ัมมาทธรรมเปเวสันโตกาลเทโวสุปวัสตุวุติคาวายะสัตตานาสมิทังเนตุเมธันมีมาตาติตาจะอรรถชังนิจังรักขันติปุตตะเอวังทำเมนะราชโนประสังราหันตุสัพพทาบทส่วนที่16เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปาตาะนิทุกขพยาปาตาะนิดพยาโสกาปาตาจะนิโสกาผุติดสัพเพติรีปานิโนเอตาวาตาจามเหิสัพพตังปุจญาสัมปะทังสัพเพียเทวานุทันตุสัพพะสัพพติสิทธิยาานังทันตุสัทธายะศีลังละขันตุสัพพะทา พราะว่าภาวนาพิตาหุตุลคัันตุเทวตาคตาโุษที่เจตสมาภะลขาสหุตุสัพพังสุมาลขาิตสาพะเทวตาสัพพะพุทธางนิพาวนัสโหุนตุนิรันตราหุนตุสัพพังสุมาลังขาะเทวตาพพะธมานาวนตนิตหุสัพพังสุมะลัาสเทวตาสัพพะสังขามิภาเวนัสโหุนตุนิรันตะ สัพเพุทธาพระลัตตาปเจกานันจะยังพลังรหันตานันจะเตเชนะรัพันธามิสัพโสสัพเพุทธาพระปักตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาพระปักตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชนะาราังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาพระรักษตาปเจกานันจะยังพลังรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระลักษณะปัจเจกนันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชน้ารักฐันพันธานิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชน้ารักฐันพันธานิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชน้ารักฐันพันธานิสสะปโส ด้วยอนุภาแห่งสัจจะอธิษฐานอันภาแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีทงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ยคนจากทุกทังทั้งฟูงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดาเทวดาทั้งหลายรดอมูลทานในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุ ยอดเศรษฐีเดียยอดเศรษฐีเดียยอดโขงสิบแตลอดจนวัตถุบางคนทั้งโค3งที่สสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพ้าปรดิษจ์จงสังเ็ตสัมส,ส,ส,สิ์ทุกประการเลง ุณกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชัยทั้งปวงพ้นจากความกุกข์กิใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปัรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมเ้วยธนาสารสมบัติริยรวมสมบัติมีงตาเห็นธรรมเสด็จการวิปัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและจะเจริญ้วยจตุวะพิความใีทั้งส